ใครใส่ไนกี้บ้าง ใส่มานานแล้วใช่ไหมครับ ไนกี้สะเทือนแล้วนะฮะ ต้องลดค่าใช้จ่ายตั้ง เจ็ดหมื่น กว่าล้าน ที่สะเทือนก็เพราะว่าแบรนด์ใหม่สตาร์ทอัพเนี่ย On เข้ามาแรงมากจะตีตลาดเอาซะดื้อๆแล้วนะครับ ไนกี้เป็นแบรนด์ชื่อดังของอเมริกา เกิดขึ้นมาด้วยตัวอักษรที่เรียกว่า Woosh แค่นี้เอง แล้วเอาอาศัยการตลาดต่างๆ กับบรรดาคนที่เป็น มืออาชีพทางด้านของกีฬาทุกอย่าง แล้วก็สร้างแบรนด์ทุกอย่างขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งในยุคสมัยที่โด่งดังกันจริงๆเนี่ยนะครับ คนไทยในยุคสมัยที่โด่งดังจริงๆ ซื้อผ้าใบจากต่างประเทศที่คิดว่าหรูแพงในยุคสมัยนั้นเนี่ยมีอยู่สองยี่ห้อคือ Adidas กับ Nike แต่ที่พูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่าอย่างนี้ครับ Nike เนี่ยนะฮะออกมายอมรับว่าถ้าจะไปได้รอดต่อในอนาคต จะต้องมีการลดค่าใช้จ่ายครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่ Nike เคยทำมา คือจะต้องตัดค่าใช้จ่ายทั้งหมดเพื่อประหยัดเงินให้ได้ถึง เจ็ดหมื่น ล้านบาท ผมว่ามันกลายเป็นเรื่องที่ใหญ่โตพอสมควรนะครับกับแบรนด์ยักษ์ใหญ่ระดับโลก Nike ซึ่งผมเชื่อว่า ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ครั้งหนึ่งคงต้องเคยใส่ Nike จะเป็นเจ้าของหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับอ่ะยังถามท่านผู้ชมก็ได้นะครับ เสียงค่อยมากค่ะอ่ะสาม สอง หนึ่งดังไหมครับ ถ้าถามท่านผู้ชมเลยนะครับ ระหว่าง Nike กับ Adidas ท่านผู้ชม ชอบยี่ห้อไหนมากกว่ากัน จะดีเลย <laughs> นะครับนะฮะ ที่ถามถึงเรื่องนี้แล้วก็เอาเรื่องนี้มาเล่ากันก็เพราะว่าอย่างนี้ครับ คือเมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยครับก่อนที่ตลาดหุ้นอเมริกาจะปิดก่อนจะถึงช่วงคริสต์มาสเนี่ยราคาหุ้นของบริษัท Nike Incorporation ตก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ราคาหุ้น Adidas ตก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ราคาหุ้น Puma โอ้โหนี่ก็เป็นแบรนด์ดังตั้งแต่ระดับตำนานแบบ Baby Boomer เลยนี่นะฮะตก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หุ้น Under Armour นี่ก็เป็นเครื่องกีฬาเสื้อผ้ากีฬาชุดใหม่ยุคใหม่เนี่ยตก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือแม้แต่ อะไรทราบไหมฮะร้านขายรองเท้าชื่อดังอย่าง Foot Locker หุ้นก็ตกถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพวกหุ้นของบริษัทที่ผลิตเครื่องกีฬาโดยเฉพาะรองเท้าผ้าใบกีฬามันเกิดขึ้นก็เพราะว่าอย่างนี้ครับ Nike Incorporation เนี่ยนะครับเขาประกาศตัดลดค่าใช้จ่าย สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐก็เป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทครับสามปีจากนี้ไปเนี่ยจะต้องทำยังไงก็ได้ประหยัดให้ได้ เจ็ดหมื่น ล้านบาทปกติแล้วการตัดลดเนี่ยนะฮะค่าใช้จ่ายของบริษัทเนี่ยมันมีหลายอย่างครับเริ่มตั้งแต่อะไรครับ ตัดพวกค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลดการผลิตสินค้าบางประเภทนะครับหรือปรับปรุงสายงานประสิทธิภาพเพิ่มให้ประสิทธิผลในการผลิตและสุดท้ายก็คืออะไรครับปลดพนักงาน ปลดผู้บริหาร นะครับเนี่ยเป็นเรื่องของการตัดใช้จ่ายทั้งสิ้นถึงแม้ว่าไนกี้จะไม่ได้พูดชัดเจนว่าจะปลดพนักงานเท่าไหร่แต่การบอกว่าลดค่าใช้จ่ายมันกำลังบอกแล้วครับว่าแสดงว่าหนึ่ง เขามองสามปีข้างหน้าว่าเศรษฐกิจ ตั้งคำถามได้เลยครับว่าอาจจะไม่ดี สอง ในตลาดสินค้าขายปลีกที่เป็นอุปกรณ์กีฬาเครื่องกีฬารองเท้าผ้าใบกำลังซื้ออาจจะยังไม่ดีไม่ฟื้นตัวถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เขาตั้งอย่างนี้แล้วแถมที่น่าสนใจไปกว่านั้นที่ทำให้หุ้นก็ตกแล้วหุ้นทั้งกลุ่มนี้ตกเพราะอะไรครับนอกจากจะลดค่าใช้จ่ายลง เจ็ดหมื่น กว่าล้านแล้ว ยังลดการคาดการณ์ว่าจะเติบโตปีนี้เพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลก ท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าถ้าแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่างไนกี้เป็นตำนานแล้วบอกว่า ผลประกอบการบริษัทปีนี้โตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกนะครับทั้งๆที่บรรดานักวิเคราะห์ในตลาดเขามองว่าไม่ปีนี้ต้องโต สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าคนละเรื่องสวนทางกันเลยครับ อันนี้กลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวเลยนะฮะนะถึงถามท่านผู้ชมครับระหว่าง ไนกี้ กับ Adidas ท่านผู้ชมชอบแบรนด์ไหนมากกว่ากัน ใครชอบ ไนกี้ ก็พิมพ์ ไนกี้ ใครชอบ Adidas ก็พิมพ์ Adidas นะครับทีนี้พอสิ่งที่บอกว่าโอ้โหลดค่าใช้จ่ายสามปีข้างหน้า เจ็ดหมื่น ล้านแถมบอกว่าปีนี้จะโตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหตุผลที่เขาบอกออกมาก็เพราะอย่างนี้ครับว่า ไนกี้ ยอมรับเลยว่าเนี่ย ผู้บริโภคตั้งแต่หลังโควิดเป็นต้นมาเนี่ยระมัดระวังการใช้จ่ายอย่างชนิดที่มากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนโควิด สิบเก้า ชัดแล้วครับแสดงว่าปัจจัยเศรษฐกิจมีผล ถูกไหมฮะ ภาวะของต้นทุนดอกเบี้ยที่สูงในอเมริกามีผล แม้แต่รองเท้าเองยังตัดสินใจจะซื้อยากลำบากมากขึ้นเลยนะครับสิ่งที่น่าสนใจต่อไปก็คือว่าเศรษฐกิจโลกชะลอตัวอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเศรษฐกิจจีนซึ่งถือว่าเป็นตลาดนอกอเมริกาของไนกี้ที่หอมหวนและใหญ่โตอย่างมากๆก็ยังชะลอตัวเลยในปีนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าแม้แต่สินค้าของไนกี้ที่ขายบนระบบออนไลน์ตอนนี้ก็ชะลอตัวลงเนื่องจากว่าการแข่งขันในการขาย อีคอมเมิร์ซของแต่ละแบรนด์ทั้งที่มีแบรนด์และไม่ใช่แบรนด์เนี่ยนะครับรุนแรงอย่างมากๆนี่คือสามยี่ห้อครับที่ทำให้ไนกี้ตัดสินใจต้องทำอย่างนี้แต่ทีนี้เนี่ยนักวิเคราะห์เนี่ยนะครับที่เขาอยู่ในวงการเนี่ยเขาก็มองว่าเอ๊ะไนกี้จะลดเนี่ยลดยังไงสามปีที่ว่าตัดไป เจ็ดหมื่น ล้านเนี่ยนะครับไนกี้ก็บอกอย่างนี้ครับ เริ่ม สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบหก เนี่ยนะฮะไนกี้จะทำอะไรบ้าง จำกัดตัดลดซัพพลายเออร์ที่ผลิตสินค้าบางประเภทสินค้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งรองเท้าในหลายรุ่นที่ไม่ทำกำไรให้กับไนกี้ต่อไปนะฮะเขาพูดชัดเลยนะฮะ รองเท้าไนกี้ในประเภทที่เป็นแบบ running ที่มีราคาขายต่ำกว่าร้อยดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณต่ำกว่าคู่ละ สามพันห้าร้อย จะจำกัดการผลิตหรือเลิกผลิตไปเลยครับนี่คือข้อแรกแล้วนะฮะข้อที่สองก็คือว่าปรับปรุงประสิทธิภาพเครือข่ายการผลิตให้มันเข้มแข็งให้มันกระชับมากขึ้นก็คือต้องการจะลดต้นทุนในการประกอบผลิตนะครับเพื่อที่จะให้มีกำไรมากยิ่งขึ้นต่อไปครับนี่มาถึงละตัดลดปลดพนักงานทั้งระดับบริหารและระดับปฏิบัติการ และข้อต่อไปครับเอาระบบอัตโนมัติมาใช้ในการทำงานบริหารจัดการในองค์กรทั้งหมดเลยนะฮะนี่คือทั้งหมดที่เขาจะทำในสามปีและถ้าทำได้จะประหยัดเงินทั้งหมดถึง สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับ ถามว่าเขาเริ่มปลดพนักงานหรือยังเริ่มแล้วครับ ในไตรมาสที่สี่ปีนี้ไนกี้เขายอมรับนะครับว่าเขาจะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกไประบุในบัญชีของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐคือในไตรมาสสี่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ถามว่ามันมาจากไหนนักวิเคราะห์ฝ่ายตรวจสอบนักลงทุนตั้งคำถามไปที่บริษัทไนกี้ Incorporation คำตอบก็คือว่า เขายอมรับครับว่ามีการลดจำนวนพนักงานแล้วแต่ไม่ระบุว่ากี่คนและอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับมันเป็นสัญญาณที่ออกมาแล้วนะครับทีนี้ในวงการนักวิเคราะห์ของวงการธุรกิจนี้เนี่ยเขามองอย่างนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับจำนวนหลากหลายรุ่นของรองเท้ายี่ห้อนี้มันมีเยอะเกินไปเยอะเกินกว่าความต้องการของผู้ผู้ผู้บริโภคนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปก็คือว่า ธุรกิจสตาร์ทอัพใหม่ๆที่ทำรองเท้าขึ้นมาแข่งกับไนกี้หนึ่งในนั้นก็คือยี่ห้อ On โอ เอ็น ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมฮะเห็นบอกช่วงนี้คนไทยแห่ไปซื้อเยอะกันมากเลยทั้งที่โตเกียวกับโอซาก้ายี่ห้อ On เนี่ยนะครับของสวิตเซอร์แลนด์เป็นแบรนด์สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับเติบโตอย่างมากๆรวมไปถึงแบรนด์ที่มีชื่อว่าโฮก้านะครับแบรนด์โฮก้านี่ก็ปรากฏว่ามียอดขายดีขึ้นมากๆกลายเป็นสองแบรนด์ที่ขึ้นมาตีตลาดและอาจจะแย่งส่วนแบ่งตลาดของค่ายไนกี้รวมถึงแบรนด์ที่เป็นระดับตำนานมากขึ้นซะด้วยซ้ำบริษัทหลักทรัพย์ในอเมริกานะครับต่างก็ตัดสินใจลดเป้าราคาของการถือหุ้นไนกี้ลงทั้งนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะยิ่งอย่างน้อยหกบริษัทหลักทรัพย์บอกว่าไม่ควรถือสูงกว่าราคาที่ให้ไปจากนี้ไปนะครับเขาบอกว่าราคาเป้าหมายตอนนี้เหลือแค่หนึ่งร้อยเจ็ดดอลลาร์สหรัฐ จากเดิมที่เคยให้ไว้ที่หนึ่งร้อยสิบสองดอลลาร์สหรัฐ ราคาหุ้นของไนกี้ก่อนที่จะปิดทำการก่อนถึงคริสต์มาสเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดสามห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้นนะครับดังนั้นสิ่งที่ตอนนี้กำลังจะเกิดขึ้นก็คือกลายเป็นเรื่องตอนนี้ท่านผู้ชมคิดดูนะฮะ นี่ไงถึงบอกว่าเศรษฐกิจในปีต่อๆไปหรือปีหน้าเนี่ย มันยังรู้ผีรู้คนอยู่นะครับและยังไม่แน่ว่ามีสัญญาณฟื้นหรือไม่ฟื้นถ้าแบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่างไนกี้ ทำรองเท้าผ้าใบกีฬาสปอร์ตใส่วิ่งใส่เดินใส่เล่นใส่ ทำ cross training ยังบอกเลยครับว่าจะตัดค่าใช้จ่ายสามปีและแถมผลประกอบการปีนี้โตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากที่เขาบอกว่าต้องโตตั้ง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมพอมองพอมองออกนะครับว่าเศรษฐกิจในปีหน้าจะเป็นยังไงหรืออนาคตจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจซึ่งเอาเรื่องนี้มาฝากกันนะครับและท่านผู้ชมก็จะได้ติดตามกันนะครับ